สวัสดีครับพบกับผมนะครับ waygrit วันนี้จะมาพูดถึงตู้ในแพทช์ 2.1 ของ Wuthering Waves กันว่า แต่ละตัวน่าเปิดขนาดไหน ซึ่งในแพทช์ 2.1 ตัว rerun มาตัวเดียวนะ นั่นก็คือ Changli นั่นเองนะ แล้ว Changli ในปัจจุบันยังน่าเปิดไหม ในคลิปนี้เรามาพูดคุยกัน Phoebe ก็เป็นตัวธาตุแสง DPS ที่ดูแลแบบแช่มอนได้ แต่เขาก็เล่นได้2โหมดนะครับ โหมดหนึ่งก็แปะสถานะ Frazzle ได้อีก อีกโหมดก็ buff damage ได้ อยู่ที่จะพลิกแพลงได้เลย ส่วน Brant ก็เป็นตัว support ที่ heal ได้ ด้วยตัวเขาเองก็เล่นกับกลางอากาศอยู่แล้ว เพราะ skill เขาเองก็เน้นไปที่กลางอากาศเลย เป็น Air Combo ก็ว่าได้ ผมจะมาสรุปให้ดูกันว่า แต่ละตัวน่าเปิดมากไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียนาฬิกา แฮ่ เสียเวลา แฮ่ ถูกแล้ว ไปลุยกัน ตัวแรกนะครับ Phoebe Phoebe เองก็เป็นตัว DPS ธาตุแสงที่เล่นกับวงแหวนเลย แล้วทำ damage เป็น dot ด้วย ซึ่งวงแหวนอันนี้มันมีชื่อว่า Ring of Mirror ซึ่งไอ้วงแหวนอันนี้มันจะมีการแช่มอนทำให้มอนติด slow นั่นเองนะ แล้วเรายังสามารถ warp ไปที่วงแหวนในนั้นได้ โดยการกด skill E อีกครั้ง ก็จะเป็นการ warp เข้าไปได้เลยครับ ซึ่งเราสามารถกดโจมตีปกติเพื่อที่ทำ damage ให้กับ monster ที่อยู่ในวงแหวนเลย แต่เราก็สามารถทำ damage ในวงแหวนด้วยนะครับ ถือว่าดีเลย แต่เรื่องของการแปะ Spectro Frazzle มันไม่ใช่ mechanic ที่ใหม่อะไรเลย แต่ตัวที่ทำได้ณตอนนี้ก็คือ Rover แสงตัวเดียวนะครับ ซึ่งการมาของ Phoebe บอกเลย ได้แปะ Spectro Frazzle น่าจะเล่นกับ Rover แสงได้เลยครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของโหมด Phoebe กันบ้าง ซึ่ง Phoebe เขาจะมี2โหมดอย่างที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ว่าแต่ว่าแต่ละโหมดมันทำยังไงบ้าง โหมดแรกนะครับจะเป็น Absolution เอาไว้ทำ damage Phoebe เลย อีกโหมดจะเป็น Confession เอาไว้แปะสถานะ Spectro Frazzle เลยครับ ด้วยรายละเอียด 2 โหมดนั้น เดี๋ยวตัวเข้าเดี๋ยวจะมาดูให้อีกทีเลย ส่วน ulti ก็แน่นอนว่าถ้าอยู่ในโหมด Absolution ก็จะทำ damage เยอะเลย อีกโหมด Confession ก็จะเป็นการใช้ stack แปะ stack เลยครับ แต่ด้วยของแง่ผู้เล่นใหม่อาจจะตอบยากนิดนึงว่า Phoebe เล่นยากไหม แต่ถ้าแบบว่าจะเอา DPS แสงสักตัวเนี่ย เจ้าเมืองเล่นง่ายกว่าครับ แต่การตีปกติผมว่าได้ใช้แน่นอน เอาไว้ทำ damage monster ที่อยู่ในวงแหวนด้วย Brant ก็เป็นตัวธาตุไฟตำแหน่ง heal support แต่ก็ทำ damage ได้แหละ Brant เนี่ยเขามักจะชอบเล่นกับกลางอากาศเลย ซึ่ง skill เขาเองก็จะมีการเกี่ยวมอนด้วยครับ แต่ส่วนมากก็น่าจะเกี่ยวมอนโดนนะ แต่ดูแล้ว Brant เองก็ทำ damage ก็รัวเอาเรื่องนะ แต่ดูแล้วทีแรกคิดว่าไม่ใช่ตำแหน่ง heal เหมือนผมเลย แต่ถ้าไม่ตายเนี่ย Brant จะขี่ตัวสมอยักษ์แล้วชนไซมอนก็จะทำการ heal ทั้งหมดเลย และจะเข้าสู่สถานะ Aflame แต่เราสามารถใช้กลางอากาศได้ด้วยนะ บอกแล้วชอบเล่นกับกลางอากาศ ซึ่งโหมด Aflame เนี่ยมันทำอะไรได้ การโจมตีปกติหรือ skill E ของบราโวบราโวผมไม่ชัวร์ว่าใช่ตัว Brant ไหมนะ ก็คือจะโดนเป้าหมาย 100%เลย ก็ประมาณว่าเราเกี่ยวไซมอนนี่โดนทุกดอกเลย แต่เราจะใช้หลอดฟอร์เต้ไปด้วยนะครับ ส่วนอีกอันก็จะเป็น My Moment My Moment ก็จะเป็นการ buff ATK ให้กับตัว Brant เลย ตามค่าฟื้นพลังงานเลย แต่ Outro Skill ก็จะเป็นการ buff damage ไฟให้กับทีมเลย ซึ่งแน่นอนว่าเล่นกับ Changli ได้แน่ๆ Changli นี่คือแบบแรงมากๆ skill และถ้าไม่ตายผมรู้คร่าวๆประมาณนี้เลย รายละเอียดทั้งหมดมาดูกันอีกที ตัว Brant ก็จะเข้าประมาณเกือบๆมีนาเลย ตัว rerun ที่เป็น main ใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วยนะ รอบนี้มันต้องได้แล้ว เพราะผมมีการันตีเรียบร้อย หวานเจี๊ยบเลย ซึ่งนั่นก็คือ Changli นะครับ Changli ก็เป็นได้ทั้ง DPS แล้วก็ Sub DPS เลย ซึ่ง damage เธอก็แบบแรงเอาเรื่องนะ ด้วย mechanic การเล่นหลากหลายมากๆ ซึ่งตัวเธอเองก็จะเล่นกับ stack นั่นก็คือ True Sight แต่ stack True Sight เราได้มาจากการตีปกติ CT การใช้ skill E และตีกลางอากาศ CT มันก็จะได้ stack นี้มาเลย ด้วย skill เองสามารถใช้ได้ 2 ครั้งนะครับ อันนี้แหละจะเป็นตัวช่วยในการเก็บ True Sight นั่นเองนะ แต่ด้วยถ้าไม่ตายเองก็สามารถเก็บหลอด Forte ได้แบบเต็มๆเลย แต่การมาของ Changli แน่นอนว่าเอามาเล่นกับ Brant ได้ มาคู่กันขนาดนี้ เล่นด้วยกันนี่แบบ Brant buff damage จาก Outro skill ให้ Changli Changli ได้รับ buff ส่วนนี้บอกเลยแรงโคตร ส่วนเรื่องของ Echo ผมว่ายังใส่เป็น Echo Inferno Rider ไปก่อนได้เลยครับ ตัว Changli เองก็ไปกับทีมที่เป็น 2 DPS ได้ เช่น Encore ชิเซีย หรือจะไปกับทีมทั่วๆไปได้เหมือนกันเลยครับ อาวุธก็ยังคงเดิม ประจำตัวแรงแล้วสำหรับ Changli สรุปนะครับว่าเปิดใครดี ซึ่งเอาแบบว่าอยากได้ DPS เนี่ย ผมมองว่า Changli เป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับ เพราะเอามาเล่นกับ Brant ได้แรงเลยครับ ด้วยตัวเขาเองก็ buff ด้วยกันดีเลย buff ธาตุไฟตึงๆเลย ส่วนอาวุธ Changli ใช้เป็นอาวุธจากตู้ถาวรได้เช่นเดียวกัน ถ้าจะเชียร์ผมเชียร์ Changli เลย สามารถไปกับตัวฟรี4ดาวได้อย่างชิเซียและไปจือได้เลยครับ เปิดคู่กับ Brant ด้วยจะดีมากๆเลย ส่วน Phoebe เป็น DPS แสงที่อาจจะตอบยากสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่ทีมที่ไปด้วยกันกับ Phoebe ยังไม่ชัวร์ว่าไปกับใครได้ ก็พอรู้แล้วว่าไปกับโรเวอร์แสงได้เลยครับ แต่ถ้าจะเปิด Phoebe เปิดได้เลยครับ เพราะอนาคตทีม DoT อาจจะมาก็เป็นได้นะครับ อาจจะมา buff ด้วยกัน หรือถ้าอยากได้ DPS ไฟ เปิด Changli ก็ได้เลยครับ แต่ถ้าจะเปิดคู่ Brant ต้องใช้งบพอสมควรเลยครับ หรือถ้าใครมี Changli อยู่แล้ว ผมแนะนำ Brant เลยครับ ถ้าไม่มี Brant Changli อาจจะไม่แรงขึ้นนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะ ก็ทุกคนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยทักทายใต้คลิปนี้ด้วยนะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วเจอกันคอนเทนต์หน้าเด้อบ๊ายบายครับผมไปแล้วนะ see you.